เลี่ยน สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับ Yaiต้อยกินแซ่บกินนัวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ Yaiต้อยเสียไป 2-3 มื้อนะคะ ไปเข้าวังมา <laughs> ก็พอดีค่ะ ช่วงนี้ Yaiต้อยบ่ค่อยสำบายเนาะจ้าเนี่ย เสียงยังอือคืออือคืออยู่นะคะ กะไข้หวัดเนาะจ้าเนาะ ไข้หวัด ไข้หวัด มื้อนี้ก็เลยเอาอีกซานะคะ กินวนไปนะคะ ตำหมึกสายใส่ไก่ยอนะคะ <coughs> ยังไออยู่จ้ะ โคตรพริกโคตรแซ่บจ้ะ เผ็ดคักนะคะ แก้ไข้ให้มันส่วงเนาะจ้าเนาะ เสียงยังอื้อลืออื้อลืออยู่เนาะจ้าเนาะ มาจ้า มากินนำกัน สำบายดีกันสุผู้สุคนเนาะ Yaiต้อยกะนะ ก็คือว่าเราบ่ค่อยสำบายนะคะ เสียไปเข้าวังกลับมากะมากินอันนี้จวดๆ แก้ไข้เนาะจ้าเนาะ ใส่เส้นสปาเกตตีมาจ้า เว้าหลายยายห่าง เว้าหลายยายห่าง เสียเวลา เสียเวลากินมาจ้า คำแรก คำแรก ยังเจ็บๆ คออยู่จ้ะ มื้อนี้ก็เลยลอยไปตลาดหน่อยนึงเนาะจ้าเนาะ ได้หมึกมาคือเก่า บ่ค่อยมีหยังนะคะ กะกินวนไป เส้นสปาเกตตี บ่มาม่ากับสปาเกตตีเนาะจ้าเนาะ มาจ้า ชีวิตต่างแดน คำแรก คำใหญ่ เต็มปากเต็มคำ แซ่บคัก ได้ผักชีหอม สลัดคอส ต้นหอม พริก คือเก่า <coughs> บ่ได้กินหลายมื้อ อยากเลยค่ะ แนวแซ่บๆ อาหารบ้านเขามันจืด มันกินแล้วมันเลี่ยน <coughs> ไก่ยอแขก กระถินอ่อน แซ่บ ตอนนี้เต็มปากเต็มคำโพด <laughs> ยำบ่ได้ แซ่บแซ่บ น้ำเปียกออกเน่า ว่ามันตอนปลาหมึก ส่วงคัก น้ำพอบ่ายๆ เว้าแล้วเสียงบ่ค่อยออกจากคอจ้ะ เป็นหลายมื้อละ ทั้งกินทั้งหยับ แซ่บ เผ็ด เผ็ด ส่วงบ่บัด ยามหนาว มันละไข้บ่เซาง่ายเนาะจ้ะเนาะ อากาศมันเย็น บ่วนคำใหญ่ หนาว <coughs> อากาศหนาวบ่เซา สปาเกตตี้แทนข้าวปุ้น พี่น้องสามีมา เพราะว่าบ่อยู่เลยไปดี มันละขาดตอนพี่น้องเอ้ย <coughs> แซ่บนัว ผักหลาย <coughs> หนาว เฮียนน่ะมันหนาวหนาว บ้านอยู่นี่บ่มีฮีตเตอร์เด้อพี่น้อง บ้านสมัยเก่า Yai ต้อยก็ซื้อเป็นเครื่องมา แต่ว่ามันก็บ่อุ่นย้อนดอก เปิดหลายก็เปลืองไฟ <coughs> เพราะว่าเฮือนมัน ห้องมันบ่แม่นห้องน้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ <coughs> หนาว ยามเว็นสิหนาว หนาวแฮง นี่หนาวเต็มที่ก็ ช่วงนี้ 2 องศาพี่น้อง บ่เคย มาอยู่นี่ 11 ปี บ่เคยหนาวปานนี้จักเทื่อ ปลายมกราสิกุมภาแล้ว มันยังมาเพิ่งหนาว กินสะระแหน่ กินสะระแหน่กับตำ <laughs> ตำปลาหมึกมันเข้ากันดีอยู่ เส้นหมดพอดี พันหมดละ คำสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ เหลือนี่ก็สินั่งเล็ม ก็สิลานไปส่ำนี่ นี่ก็สิลานไปส่ำนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ กินบ่หมดจ้อย มันขาดตอน <laughs> นะ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณสู่สุคนเนาะค่ะเนาะ เข้ามาเบิ่ง Yai ต้อย กะฝากเบิ่งเป็นกำลังใจคือเก่าแหละเนาะจ้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ